สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับ Cisco Packet Tracer ตอนที่ 13 Modify Your Thing นะคะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ แล้วก็จะต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นก็ไปดาวน์โหลดไฟล์ที่เว็บได้เลยนะคะ ซึ่งก็คลิกตรงนี้ เมื่อคลิกแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ให้นะคะ จากนั้นก็ให้เปิดไฟล์ Modify Your Thing ด้วย Packet Tracer ก็คือเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็ Open จากนั้นเราจะทำการแก้ไขไอคอนที่ใช้แสดงผล Security Camera แล้วก็จะทำการคลิกที่ Security Camera แล้วคลิกที่ปุ่ม Advanced นะคะ จากนั้นแล้วก็จะคลิกที่แถบเมนู Thing Editor ให้ทำการเปลี่ยนรูปไอคอนตามที่เราได้เตรียมไว้ใช้แทนสถานะปิดและเปิดอุปกรณ์ตามลำดับนะคะ แล้วก็ทำการเปิดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการ จากนั้นก็คลิกแถบเมนูตัวนี้นะคะ แล้วก็จะคลิกแถบเมนูตัวนี้นะคะ และทำการคลิกปุ่ม Add นะคะ จะเห็น Sub Component แล้วก็ Slot Value แล้วก็ Image นะคะ คลิกที่ Sub Component นะคะ ให้เลือก Security Camera Slot Value จะเป็น Low นะคะ แล้วก็ Image ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ไอตัวนี้จะเป็นการแสดงในสถานะปิดนะคะ แล้วเราก็จะทำการกด Add ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะทำการคลิกที่ Security Camera เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น High นะคะ จะใช้รูปที่แสดงสถานะเปิดนะคะ เราหลังจากนี้เราก็ทำการปิดหน้าต่างของCamera ไปนะคะ แล้วก็ทำการเพิ่ม Motion Detector ลงไปใน Workspace นะคะ เราก็จะทำการมาที่ NDY แล้วก็ Home นะคะ แล้วก็เลื่อนหา Motion Workspace นะคะ ก็Motion Detector นะคะ ก็กดไปที่ช่องว่างตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวนี้เราจะได้นำโค้ดของอุปกรณ์นี้มาแก้ไขให้ Security Camera นะคะ แล้วก็จะทำการคลิกที่ Motion Detector แล้วก็คลิกปุ่ม Advanced นะคะ จากนั้นก็คลิกที่แถบ Programming นะคะ ให้ดับเบิลคลิกที่Motion Detector JavaScript นะคะ ถ้าเกิดว่าขยายมาเนี่ยมันก็จะอ่านว่า JavaScript นะคะ ตัวนี้แล้วก็ทำให้เป็นแบบนี้เนาะ ดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกที่ main อีกครั้งนะคะ แล้วก็ทำการกด Ctrl A แล้วก็กด Copy เป็นการ Copy ทั้งหมดนะคะ แล้วก็กลับมาในหน้าต่างของ Security Camera นะคะ แล้วก็คลิกไปที่ Security Camera นะคะ จากนั้นเราก็คลิกปุ่ม New นะคะ ขึ้นหน้าต่าง Create Project นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อไปว่าเป็น Security Camera กันนะคะทำการ Create นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่ JS ค่ะ จากนั้นกดปุ่ม Paste เพื่อวางโค้ดที่เรา Copy มาจาก Motion Detector เมื่อกี้นะคะ ทำการแก้ไขโค้ดบรรทัดที่ 8 ค่ะ ให้เป็นSecurity Camera นะคะ จากนั้นก็ทำการกดปุ่ม Run ค่ะ เพื่อทำการ Run โปรแกรมค่ะ เมื่อเราทำการกดปุ่ม Run เสร็จแล้ว แล้วก็ทำการทดสอบการทำงานของ Security Camera โดยการคลิกที่แท็บเล็ตค่ะ คลิกแท็บเมนู Desktop ค่ะ จากนั้นก็ไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะคะ ระบุหมายเลขนะคะ แล้วก็เมื่อเราระบุหมายเลขแล้วเนี่ย เราก็จะต้องทำการใส่ username และ password นะคะ ใน username เนี่ย เราก็จะใช้เป็น Cisco นะคะ Password ก็จะเป็น Cisco 123 นะคะ Cisco 123 อ่ะ เอาใหม่ Cisco 123 จากนั้นก็ทำการกดปุ่ม sign in นะคะ ก็จะได้หน้าต่างที่ปรากฏรายการ Security Camera ให้คลิกเพื่อดูรายละเอียดจะเห็นว่าเป็น on อยู่นะคะ แต่ไม่ activate ก็คือสีแดงนะคะ ทดสอบ activate โดยการกด alternate หรือปุ่ม Alt ค้างไว้แล้วนำเมาส์ไปวางบน Security จะเห็นว่ารูปภาพได้เปลี่ยนไปตามที่กำหนดและในหน้าต่างการตั้งค่าของแท็บเล็ตก็จะ และอุปกรณ์เนี่ย ถ้าเกิดว่าผ่านไปสักระยะหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนเป็น deactivate อีกครั้งนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับบทความในตอนนี้ ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแก้ไขโค้ดเพื่อให้อุปกรณ์ที่สร้างขึ้นมาใหม่สามารถทำงานได้สำหรับบทความนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่รับชมแล้วก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าเกิดว่าทำอะไรผิดพลาดไป แล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือวิดีโอทั้งหมดที่ได้ทำมานี้เราได้จัดทำเพื่อการศึกษานะคะ ในส่วนของเครดิต เดี๋ยวทางเราก็จะปักเครดิตไว้ใต้วิดีโอทุกวิดีโอที่ได้ทำการเผยแพร่นะคะ ต้องขอบคุณค่ะ